ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງน้องมีมี่เด้อทุกคน มื้อนี้น้องมีมี่กะได้มีโอกาส ได้นำคลิปนำภาพบรรยากาศในเมืองไทย นำบรรยากาศในเมืองไทยในสนามหลวง เนื่องในโอกาสเพิ่นเปิดจัดงานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เปิดให้ประชาชนสักการะบูชา ให้ทุกคนมาได้บูชา ได้มาเที่ยวมาถ่ายภาพ อยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าสิสวยงามส่ำใด ไปเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อทุกคน ก่อนสิไปกะขอขอบคุณคลิปจากช่องบ่าวกิแหล่ง Channel ที่อนุญาตให้น้องมีมี่ได้มารีแอคชั่นภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ไปเบิ่งนำกันเลย
โอ้ย เห็นแล้วก็ออนซอนนะครับ คนมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย สวยจริงนะครับพี่ๆ ป๊าด เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ผมตกตะลึงเลยแบบนี้ สุดยอด Amazing จริงๆ นะครับ Amazing Thailand นะครับ โอ้ เพิ่นถือว่าเพิ่นจัดมุมแบบได้มุมมากๆ นะครับ ถ่ายตรงนี้แล้วก็สะท้อนไปถึงที่วัดพระแก้วเลยนะครับ ป๊าด จัดมุมแบบออกแบบได้สวยจริงๆ นะครับ
สวยแฮงทุกคน
คลิปวิดีโอนี้บ่าวกิแหล่งก็ถ่ายทำเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศเพิ่นเปิดไฟแล้วถือว่าสวยงามมากๆ นะครับ คนไทยจัดใหญ่นะครับ งานแบบอลังการสุดๆ นะครับ พรุ่งนี้เป็นงานใหญ่ของเมืองไทยนะครับ ก็เลยตกแต่งดอกไม้ไว้นะครับ เป็นงานพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระเขี้ยวแก้วนะครับ ว่าเพิ่นจัดไว้ใหญ่จริงๆนะครับ เบิ่ง ป๊าด แต่ละจุดแต่ละมุมมีความสวยงามมากๆ ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังทำการตกแต่งไม้นำนะครับ สวยจริงๆนะครับพี่ๆ บ่าวแกล่งก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่ว่า ประกอบไฟแล้วก็มีต้นไม้แบบนี้นะครับ ประดับต้นไม้ประดับไฟนะครับ เพิ่นจะมีจอใหญ่มากนะครับ มีจอโปรเจคเตอร์นะครับ ที่มาไว้ฉายเรื่องราวศาสนาต่างๆนะครับ หลายคนก็สามารถมาถ่ายรูปถ่ายคลิปได้นะครับ เบิ่งครับพี่ๆ ทางนี้สวยงามจริงๆนะครับ โอ้โห เห็นแล้วก็สวยงามนะครับ ดอกไม้ก็สวยเด้อนะครับ เห็นบ่ครับ กว้างใหญ่มากๆนะครับ เต็มท้องสนามหลวง สวยงามมากๆ ต้นไม้หลายชนิดนะครับ ที่เพิ่นมาปลูกไว้นะครับ ถือว่ามีการลงทุนยิ่งใหญ่นะครับ พี่ๆ เบิ่ง ป๊าด สวยงามจริงๆนะครับ
งามแฮงทุกคน
พรุ่งนี้น่าจะมีการแห่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ แต่ว่าวันนี้ยังบ่มีเด้อนะครับ บ่าวกิแหลงเพียงแค่มาถ่ายภาพบรรยากาศก่อนเพิ่นจะเปิดงานนะครับ ถ่ายท้องสนามหลวงยามค่ำคืน มองไปทางหน้าบ่าวกิแหลงไกลๆนั่นก่อนนะครับ เป็นวัดพระแก้ว หรือว่าพระบรมมหาราชวัง นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ จะมาถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ ความสวยความงาม ไผเห็นกะอยากถ่ายรูปนะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกสดใสนะครับ เบิ่ง ป๊าด รู้สึกมีชีวิตชีวาชุ่มชื่นขึ้นมานะครับพี่ๆ ดอกไม้หอนไก่สวยมาก ทางบ้านบ่าวกิแหลงเรียกดอกหอนไก่เด้อนะครับ แต่บ่ฮู้ว่า ภาษากลางหรือว่าภาษาไทยเพิ่นเรียกเหมือนกันบ่นะครับ นี่คือดอกฮ้อนไก่ แล้วก็มีดอกไม้หลายๆชนิดนะครับ บางชนิดบ่าวกิแหล่งก็ยังบ่รู้เลยนะครับ ก็มีดาวเรืองเต็มหมดเลยนะครับ สวยงามจริงๆ พี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเด้อนะครับ กดไลค์เพื่อให้กำลังใจบ่าวกิแหล่งนะครับ ไปหาเลาะถ่ายทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมร่วมกันนะครับ มองไปตรงสนามหลวงครับ อันกว้างใหญ่ ว้าว ก็จะเห็นแบบนี้เลยครับพี่ๆ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ อันนี้นะครับ เพิ่นเพิ่งทำมาใหม่เด้อนะครับ เพิ่นเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นศาลอะไรสักอย่างนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งบ่แน่ใจนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ข้างหน้าก็มีแต่สวยไปเรื่อยๆ ถือว่าตกแต่งแบบยิ่งใหญ่ อลังการสุดๆนะครับ หลายคนชื่นชอบนะครับ ข้างหน้านู่นจะมีไฟแบบสวยๆงามๆนะครับ เห็นบ่นะครับพี่ๆ
สวยงามซะเหลือเกินครับ ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นดอกไม้ครับ
สวยจริงๆนะครับพี่ๆ ป๊าดเด้อ สวยงามนะครับ ชาวต่างชาติก็มาเด้อนะครับ ไม่ใช่มาแต่คนไทยนะครับ ที่มาชมต่างชาติก็มาเยอะนะครับ เห็นสวยๆงามๆ ใครก็อยากมานะครับ เบิ่ง มองไปทางนี้ ว้าว สวยมากๆนะครับ เห็นบ่นะครับ ต่างชาติก็มา เพราะว่าเมืองไทยสวยงาม ตรงนี้ก็ครับ ปูพรมอย่างดีเด้อนะครับ พรมแดงอย่างดี เบิ่ง ช่างยังทำอยู่นะครับ ตรงนั้นช่างก็ยังทำอยู่ โอ้โห ช่างยังทำไม่เสร็จ ยังทาสีอยู่นะครับ แต่ว่าข้างหน้านี่เป็นอะไรที่สวยมากๆอะครับ อันนั้นคือจุดวางดอกไม้สักการะ อ๋อ จุดบูชาดอกไม้นะครับ อยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้นะครับนะ เพิ่นจะมาบูชาอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ความสวยงาม จัดใหญ่นะครับเมืองไทย จัดใหญ่มากๆงานระดับประเทศนะครับ บรรยากาศนะครับเบิ่งครับพี่ๆป๊าดแต่ตรงนี้มันสวยงามอลังการสุด
โอ้
เบิ่งครับ
งามแฮงทุกคน สวยมาก
โอ้โห เห็นแล้วก็ออนซอนจริงๆนะครับ
เชียงใหม่สวยค่ะกรุงเทพคลองสานคลองสานที่ถ้าจะไม่พลาดได้มาดูแน่นอนนะครับ
เบิ่งครับพี่ๆโอ
ใครมีโอกาสนะใครมีโอกาสนะครับ
้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณกล่องนะครับ
เบิ่งครับพี่
ทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวยงามจากปราจีนสวยงาม
ๆสวยมาก
ตอนนี้มีจังหวัดไหนยังไม่เห็นเราบ้าง มีจังหวัดไหนยังไม่เห็นเราบ้างครับ
ผู้คนมาถ่ายรูปเยอะนะครับพี่ๆ ที่ว่ามีความสวยงามจริงๆนะครับเบิ่ง อ๋อ ตกแต่งแบบอลังการสุดๆนะครับ โอ้โห
ท่าราช ท่าอะไรนะท่ามหาราชแล้วเดินมานะ ถ้าถามผมนะครับตอนนี้นะ นี่นะครับทุกคน อันนี้มีความสวยงามนะนะครับ
จุดตรงนี้แหละครับพี่ๆสวยงามกว่าที่อื่นเลยนะครับมองเข้าไปนะครับกลางคืนจะ เด่นมากๆนะครับกลางคืนจะสวยกว่ากลางวันนะครับ เพราะว่าเป็นไฟแบบ ยิบยับยิบยับนะครับ ครับพี่ๆ โอ้ยเห็นแล้วก็อ่อนซอนนะครับคนมาถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย สวยจริงนะครับพี่ๆป๊าด เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับผมตกตะลึงเลยแบบนี้ สุดยอด Amazing จริงๆนะครับ Amazing Thailand นะครับ โอ้เพิ่นถือว่าเพิ่นจัดมุมแบบได้มุมมากๆนะครับถ่ายตรงนี้แล้วก็สะท้อนไปถึงที่ วัดพระแก้วเลยนะครับป๊าด จัดมุมแบบ ออกแบบได้สวยจริงๆนะครับ อลังการสุดๆ เบิ่งครับพี่ๆความสวยความงาม อ๋อไม่มีใครเทียบเท่าจริงๆนะครับ สวยมากๆ ช่วงเวลานี้นะครับ คนกำลังเริ่มมาเด้อนะครับ ผู้ใดก็มาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก็เยอะนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็มานะครับ เห็นแล้วก็ยืนตกตะลึง ดอกบัวใหญ่นะครับ มีดอกบัวดอกไม้ต่างๆ สุดยอดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวเกลียงก็พามาชมความสวยความงามส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเกลียงทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวเกลียงกับการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
งามแฮง ครั้งแรกที่น้องมิมี่ได้เห็นแบบนี้ เมืองไทย คนไทยจัดถึง จัดจริง ทำถึงจริงๆเนาะทุกคน สวยงามแบบว้าว สุดยอดจริงๆนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดได้เบิ่งได้รับชมก็คอมเมนต์มาบอกน้องมิมี่ได้เด้อทุกคน น้องมิมี่ก็ขอบคุณคลิปจากช่องเบากิเหลง Channel อีกเด้อที่นำคลิปนี้มาให้น้องมิมี่ได้เผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ถ้าน้องมิมี่เว้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องมิมี่เด้อทุกคน ไปแล้ว